สบายดีทุกคน คลิปนี้ด้าจะพาเฮ็ดขนมมันต้นเนาะ อ่าเนื้อขนมก็จะเป็นแบบนุ่มๆเนาะ แล้วก็เราจะใส่มะพร้าวน้ำหอมซอยบางๆ ใส่ในทางในเนื้อขนมพร้อมเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่าสูตรของด้าจะเป็นแบบใดเนาะ เพราะว่าขนมมันต้นนี่มันก็จะสูตรของแต่ละคนมันก็บ่คือกันหั้นนะเนาะ มาเบิ่งเลยขั้นตอนการเฮ็ดของด้าเป็นจั่งใดเนาะ ทำอิฐด้าก็ไปตลาดเอเชียเนาะ แล้วก็ได้มันต้นมาแล้วด้าก็จะอ่ามาฟันๆให้น้อยๆน้อยๆเป็นตอนน้อยๆน้อยๆเพื่อที่ด้าจะไปบดให้มันแหลกๆเนาะ ประมาณนี้แหลกเท่าใดแฮ่งดี เนื้อขนมเราแฮ่งจะเนียนเนาะ ก็จะฟันเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมน้อยๆๆแบบนี้เนาะ แล้วด้าก็จะไปนำเข้าเครื่องปั่นบดอยู่หั่นแหละเนาะ จนมุ่นจนหยังเนาะ แล้วหลังจากนั้นด้าก็จะอ่าหลังจากที่ว่าบดแบบอื้อหือจนบ่ไปมันมุ่นดีเนาะ <laughs> ด้าจึงมาเติมกะทิใส่ลงไปเนาะ สูตรของด้าจะใส่กะทิเนาะ น้ำดื่ม เกลือ น้ำตาล แล้วก็นมคาร์เนชั่นประมาณจั่งซี้อะนะ เพื่อให้ขนมมันแบบว่าอ่าเป็นตาแซ่บ หอม หวานมันเนาะ บ่หวานแบบคันเราใส่แต่น้ำตาลมันก็จะหวานแหลมแจ่มไปเนาะ อันนี้คือด้าจะใส่กะทิ นมคาร์เนชั่น น้ำตาล เกลืออหย่างประมาณนี้เนาะสำหรับสูตรของด้าเนาะ ปั่นให้ละเอียดบดให้จนแบบ จนบ่ไปจนมุ่นแหลกเดียวแท้ว่าเนาะ <laughs> เรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้ ดาด้าก็จะมาบดต่อ สูตรนี้ของด้าได้ได้มันประมาณสามหัวแหละก็พอดีถาดหนึ่งนะ เออ ถาดหนึ่งล้างอย่างเรียบร้อยละ เออ น้ำที่ว่ามันล้างมันคาอยู่มันนี่ด้าก็บ่ถอกถิ่มได้ ปั่นบดไปนำกันเลยเนาะ เพราะว่าจั่งใดมันก็ต้องได้เติมน้ำลงไปอยู่แล้วหั้นนะเนาะ เรียบร้อยเนาะพอดีปั่นสองเทื่อพอดีหมดจบเนาะ ประมาณนี้ มุ่นๆเท่าใดแฮ่งดี เนื้อขนมเฮาก็แฮ่งจะเนียนแฮ่งจะนุ่มเนาะแล้วด้าก็จะมาซอยเนื้อมะพร้าวน้ำหอมที่ว่าแบบเออเอาน้ำมันไปเฮ็ดอันปลาจุ่มสิ้นจุ่มเรียบร้อยแล้วด้าก็จะเอาเนื้อมันไว้ฟรีเซอร์มาไว้เฮ็ดขนมมาอย่างเนาะคันมื้อใดด้าสิเฮ็ดด้าก็จะเอาออกไว้ให้มันเซาแข็งแล้วก็จะมาซอยบางๆๆเพื่อใส่ในขนมเนาะ ประมาณนี้ด้าเติมน้ำลงไปพร้อม น้ำกะทิ นมคาร์เนชั่น เกลือน้ำตาลเนาะนี่ประมาณนี้เนาะด้าก็จะใส่อะไผมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่เด้อเพราะว่าสูตรของแต่ละคนมันบ่คือกัน แต่ว่าด้าจะมักแบบว่าใส่อันเนื้อมะพร้าวลงไปนำเวลากัดมันก็ป๊อดๆๆๆประมาณนี้เนาะจิดเกลือลงไปป๊อกๆน้ำตาลด้าจะใส่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถ้วยตองตวงตัวน้อยเนาะแล้วก็คนเนาะนมคาร์เนชั่นได้ใส่ไปแล้วเนาะกะทิใส่ไปแล้วเนาะบ่บ่อยากว่าบ่ลืมกดกล้องเออมันก็เลยว่าบ่เห็นตอนใส่เนาะนี่ประมาณนี้ได้ประมาณหนึ่งถาดกับอืมกับหนึ่งอืมอิหยัง หนึ่งคับน้อยๆ <laughs> เพราะว่าถ้าบ่ใส่เต็มได้จะใส่แต่ประมาณอ่าใส่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเนาะแต่ว่ามันจะก็บ่ฟูขึ้นเวอร์ปานนะนี่เนาะได้อีกตัวนี้หนึ่งน้อยเนาะเวลามันสุกมาเราก็จะสังเกตได้เลยว่า สีมันจะเปลี่ยนมันจะเป็นสีใสๆถ้ามันบ่สุกมันก็จะเป็นขาวๆเนาะอันนี้ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วเนาะดาก็จะมาพักไว้ให้มันเย็นแล้วก็จะมาตัดเป็นตอน ประมาณนี้เนาะนุ่มๆๆนุ่มๆหอมๆเนาะประมาณนี้เพราะว่าเขาใส่กะทิใส่นมคาร์เนชั่นเด้มันก็จะแบบอืมหวานแบบมันๆแซ่บๆเนาะประมาณนี้ ตัดเป็นตอนน้อยใหญ่ตามใจคนกินเลยเด้อเนาะเฮามักตอนแบบใดจะมักเป็นตอนแบบสี่เหลี่ยมน้อยๆน้อยๆพอดีแบบกัดสองคำหรือว่ากัดคำหนึ่งอย่างประมาณนี้โมมหนึ่งคำเลยเหอะจะมักตอนประมาณนี้เนาะแล้วหลังจากตัดเรียบร้อยแล้วได้ก็จะมาคลุกกับมะพร้าวเกลือลงหน่อยนึงเนาะคลุกๆกับมะพร้าวแต่ละตอนแต่ละตอนเนาะให้มันแล้วเนาะประมาณนี้เนาะโรยเกลือลงจับๆๆหน่อยนึงเออประมาณนี้เพื่อให้มันแบบอืมรสชาติมันเข้มข้นขึ้นเนาะเทื่อละก้อนเทื่อละก้อนได้ก็จะมาเป็นก้อนนี้ประมาณกัดสองคำสามคำเนาะมะพร้าวตามเคยด้วยทุกคน <laughs> มะพร้าวแห้งถุง <laughs> สำเร็จรูปถุงบ่มีมะพร้าวสดจ้าจักสิไปซอกมาแต่ไสจักสิมาซอกแนวขูดอีกโอ้ยยากบ่มีคือมันมันเป็นอีหยังที่ยาก <laughs> สำหรับอยู่อเมริกาเนาะประมาณนี้แล้วก็จะคลุกๆๆใส่มะพร้าวให้หมดเนาะได้หนึ่งถาดแซ่บสูตรนี้ลองเบิ่งเด้อทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วเฮ็ดง่ายๆอ่ะไผก็เฮ็ดได้ขนมมันต้นหั้นน่ะต่างแต่ว่าสูตรของแต่ละคนซื่อๆว่าสูตรผู้ใดสิเป็นจั่งใดอิหยังซื่อๆเนาะนี่เนาะสูตรของด้าจะบ่หวานหลายเด้อด้าจะบ่เฮ็ดหวานหลายมันจะออกแบบหวานน้อยๆแล้วก็มันๆแบบกินแล้วแฮ่งมันแข้วแฮ่งแซ่บแล้วก็ป๊อดๆๆๆประมาณนี้เพราะมีตอนมะพร้าวอยู่ในเด้เนาะอ่ะลองไปเฮ็ดนำกันเบิ่งเด้อทุกคนขอบใจที่รับชมคลิปบ๊ายบาย